เออคนทางใต้นะ
ปังปังกะละมังซักผ้า
ปังปังกะละมังซักผ้ากินแต่ปลากะละมังนี่ล่ะ ปลากระมังไซโบ โอ้แต้มแรกเซียนโอมครับตั้งแต่เช้าตี 5นี่ตะเพียนไทโลครับตื่นหรือยังไม่รู้เลยนะ สวัสดีครับ สวัสดี นานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานเซียนเกอร์ครับ พามาตกปลาที่เขื่อนนฤบดินทร์จินดา หรือว่าห้วยสมงนะครับ วันนี้เข้าหมายครับ ก็ 9:40ครับเพิ่งเข้ามาถึงครับ หมายเขาบอกหมายโหดครับ มีแต่ตอ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปงัดตอครับ <laughs> เดี๋ยวงัดตอให้ชมครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่ามีตัวไหมเดี๋ยวลงเบ็ดก่อนนะครับ ไปลุ้นกันครับ ครับ
ตัวใหญ่อยู่เด้กระมังก็ได้กระมังใหญ่อยู่เด้ <laughs> เออ
ปลาตัวแรกครับ ตัวแรกของวันนี้ครับ
เดี๋ยว
ปลากระมังไซโบ <laughs> โอ้ยเบ็ดเบอร์ 14
โอ้โห
<laughs> เต็มปากครับ ปลาใหญ่ยังไม่มาครับวันนี้ ลุ้นกันต่อ ตอนนี้ปลาใหญ่ยังไม่กินครับ บ่าย 2:30แล้ว แต่เราเดี๋ยวต้องหากับข้าวกันครับ วันนี้เรามีแผนสอง ได้คันเล็กมาด้วย เดี๋ยวหาปลาเล็กทำกับข้าวตอนเย็นดีกว่า จะมีตัวหรือเปล่าตัวเล็ก ถ้าไม่ได้เดี๋ยวไม่มีกับข้าวกิน <laughs> ใช่ไหมเซียนโอม
แม่นครับ
<laughs> เอาแม่ เอาแม่ เอาแม่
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 มันจะไปของ
เอาแม่
เอาคันเล็กเหมือนจะได้เรื่องครับ น่าจะได้กับข้าวแล้วครับวันนี้ เอาเซียนโอม เอา ปลาใหญ่ไปกิน เอาปลาเล็กมาทำกับข้าวดีกว่าเรา โอ้ หมอตะกับครับ วันนี้เราไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นกับอาหารทะเลแล้วครับ อาหารญี่ปุ่นก็มาม่าครับ อาหารทะเลก็เกลือ <laughs> อะไรเนี่ย
อ้าวกระมัง
อันนี้ได้กับข้าวแล้วครับทุกคน ได้กับข้าวแล้วครับ โอ้ตายแล้วครับ ปลาไหลครับ รุ่นนี้ปิดเบรกอัดอย่างเดียวครับ เนี่ยเขาเรียกว่าตีอัดงัดตอครับ หลายตัวแล้วครับปลาไหล
คนไก่มา
โอ้โห ขาด เรียบร้อยครับ กดหนึ่งแล้ว สาย เนี่ยเป็นขุยหมดเลยโดนต้นไม้ เดี๋ยวก็มาอีก
ตีปากเขาเบิดเขาเบิดแล้วอยู่เป็นจุดย้อนไงเนาะ เบ็ด กำมังแน่นอน
กระมัง
กำมังใส่เราครับ สวยอยู่
กระมัง มัง ฝ่ามือครับ เต็มปากเต็มคำ ไม่ตายเอาเลยเอาเลยเอ้ย นี่ไหม เอ้ย
ใช่ปะ ใช่เห็นไหม
นะ
โอ้ติดนี่เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมึงแห้งนึงน่ะ ติดตัว
โอ้ติด
อ้าว
มันไม่รุดอยู่นั่นน่ะ เอ๊ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ใส่โลใส่โล ไอโลเต็มที่
ฮัลโหล
ต้องมาลาถึงแล้ว
โอ้ปอ
ต้องไหนมันเรียนอยู่น่ะ ว่าไหมว่าไหม โอ้โหมายังน่ะ
อีไทย ของแท้อีไทยของแท้เนี่ย
เห็นปะ
เนี่ยก้อข้างว่อม นี่อีไทยของแท้
ก็เย็นแล้วครับวันนี้ก็กดไปหนึ่งทีครับ ขาด <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขาดไปแล้ว ไม่ได้ตัวครับ แต่ก็พอได้กับข้าวครับ เอา คันอ่อนมาตีปลาเล็ก เดี๋ยวลุ้นกันต่อคืนนี้กับพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวทำกับข้าวกินข้าวกันก่อนครับ
มาแล้วครับ ปิ้งปลาครับ ได้มื้อนี้ละ ปากกาปากกา
<laughs> ปากกา มาห้องที่นอน
เฮ็ดหน่อยๆเข้มๆ
แก้วครับ
มั่งแน่เลย
ไม่บ่ ว่าหลุดเท่านะ
มัง
กำลังไส้โลครับกำลังไส้โลครับ
มังเรือเพี้ยน
<laughs> ตาบลูเลยครับ
กำลังตาสวด <laughs> ตาสวด
ตาไม่เห็นสันวะ
ตัว กำลังมีตัว โอ้โห เยอะ ตัว นี่ครับ พอได้ทำกับข้าวครับ ปลาใหญ่เอาไม่ได้ก็เอาปลาเล็กนี่แหละครับ
ครับนี่กินปิ้งปลากับตำครัวครับ ข้าวแรงครับข้าวแรง พอกัน
ไก่แล้ว จะได้จับไรวะ
อันนี้ผงนัวครับผงนัว ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
โอ้ตำแหลกหลายมันบ่แซ่บกว่า นะ
อันนี้เนี่ย
ชูรสชูรส
ผงนัว
ผงนัวครับผงนัว
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
นั่นเกลือไอโอดีนบ่ล่ะ
เกลือไอโอดีน
คันเดียวขึ้นมาหมดทุกคันเลยปกติ
ปลาแดกครับปลาแดกตัวนี้ปลาแดก
ไปแดกยังไปแดกยัง แดกเมา ไปแดกเมาไปแดกเมา
ข้าวต้มครับข้าวต้ม
โจกนะ มาครับกินข้าว ตำถั่ว ปิ้งปลาครับ เดี๋ยวลุ้นกันคืนนี้เดี๋ยวไม่มีแรงครับ
ไหลไปนี่มันอ่ะ
โอ้
มันสวนบ่ได้
กุ้งก็มีครับ รอบดึกครับ ก้อยกุ้งรอบดึก ต้มหอยก็มีครับต้มหอย ปลาไม่กินก็หาแบบนี้กินไปก่อนครับ โอ้แต้มแรก เซียนโอมครับตั้งแต่เช้าตี 5นี่ ตะเพียน ไทโลครับ ตื่นหรือยังไม่รู้เลยนะ ก็สวัสดีตอนเช้าวันที่2นะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับ เมื่อวานก็มีกิน1ตัวครับแต่เอาออกจากตอไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เลยมา ดูสภาพไม้ครับ ตอ ข้างๆเยอะมากครับ มันกินอยู่ข้างตอครับ โล่งๆมันไม่กินกินอยู่ข้างตอ ต้องหาวิธีเอามันขึ้นมาครับ เร็วมันห่อนเนาะ โอ้ยหนอ ไอ้ยา มาแล้ว เล่นปลาเล็กรอครับเล่นปลาเล็กรอมาเป็นวันแล้วครับ เมื่อวานก็ อัด เยอะพอสมควรครับปวดทั้งตัวแล้วอัดต่อ อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ปากกาครับ แม่ไข่พร้อมนี่
ใครอยู่บ่ <laughs> ตัวผู้ปะจักเนี่ย ปิ้งไก่ตอนเช้าครับ หิวข้าวแล้วครับ ปลาไม่กินคนกินก่อนครับ
ตอนนั้นเสือขาด เอ็นขาด
ปิ้งไก่ป่ากับ ต้มมาม่าครับวันนี้ อาหารเช้าของเรา ปลายังไม่กินครับ ลุ้นกันต่อไปครับ
แบ๊ะแบ๊ะ
ปังปังกระมังซักผ้า ปังปังกระมังซักผ้ากินแต่ปลากระมังนี่ล่ะ
เขาเริ่มเขา
กระมังซักผ้ากินแต่ปลากระมังนี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็มัน
รถถังบ่ได้อัดน้ำเขาดอกอัดแต่รถมอเตอร์ไซค์ห้างนี่ล่ะ กลับแล้วครับผมวันนี้ แห้วกลับบ้านครับมีแต่ปลาเล็ก เดี๋ยว พายเรือ กลับกันก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ